สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้เราจะมา รีวิว ตัว โรลบาร์นะครับ สำหรับใส่กระบะด้านหลังนะครับ แล้วก็ทำมาสำหรับใส่ตัว XtraCab นี้นะครับ ตัว XtraCab นี้ก็จะเป็นตัวช่วงยาวนะครับเป็น Long Wheelbase นะครับ ก็อันนี้เนี่ยวัสดุก็คือเป็นโลหะนะครับชุบโครเมียมนะครับ ก็สวยงามนะแล้วก็มี ขายึดไฟนะครับ สี่อันนะครับอยู่ด้านบน มีขายึดไฟแล้วก็ มีน็อตมาให้ด้วยนะครับน็อตขนาด เอ็ม สองจุดห้า นะครับหก คูณหกนะครับสี่ตัวนะครับ ก็ มีความแข็งแรงนะครับอันนี้คือน้ำหนักก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสองมิลนะครับ แล้วก็ความยาวนะครับความยาวนี่เขาเรียกว่าความยาวป่ะก็คือตั้งแต่เนี้ยตรงนี้ถึงถึงตรงนี้เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดมิลนะครับแล้วก็ความกว้างนะครับตรงขานี้เผื่อใครจะเอาไปลองวัดกับรุ่นอื่นดูนะครับก็คือกว้างหนึ่งร้อยเก้ามิลนะครับแล้วก็ความสูงนะครับ เก้าสิบห้าจุดแปด นะครับตั้งแต่ข้างบนนี้ถึงตรงนี้นะครับ ก็ใส่แล้วก็จะสวยนะครับพอดีกับตรงนี้นะครับในรูปเนี่ยก็ใส่เป็นรูปไฟ เค ซี นะครับ แบบสี่เหลี่ยมนะก็ สวยงามนะครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ รหัสก็คือ Z X ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็น roll bar for หนึ่งเก้าแปดเจ็ด Toyota XtraCab นะครับ เขียนเขาก็เขียนว่า and Mojave ทู ด้วยนะผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไปวางกับตัว ตัว กระบะ รุ่นอื่นได้หรือเปล่านะก็เขาเขียนไว้ก็ก็อาจจะได้นะครับก็ลองดูวัดดูนะครับตามที่ตามที่ได้บอกเอ่อขนาดไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ใช้การเชื่อมด้วยมือนะครับเขาก็จะโฆษณาว่าใช้เชื่อมด้วยมือเพราะฉะนั้นมันก็มันก็ มีความ มีความเป๊ะพอสมควรนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้เครื่องจักรเชื่อมนะครับ ก็สำหรับท่านที่ต้องการนะครับก็ดูแล้วก็สวยดีเพราะว่าตัว roll bar เนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะปกป้องได้จริงๆเหมือนกันครับตัวปกป้องตัว body ของเรานะครับเหมือนรถจริงนะครับรถจริงก็มี roll bar เวลาคว่ำเนี่ยอย่างน้อยก็ roll bar ก็ช่วยประคองไม่ให้ รถยุบลงมานะครับ อันนี้ก็ราคา หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ ท่านที่มี XtraCab อยู่นะครับอยากจะแต่งให้มันเต็มๆนะครับมีอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าพอดีพอดีไม่เยอะมากนะครับ roll bar นะครับโลหะจาก อาร์ ซี โฟร์ นะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม ห้า ช่องทางของเรานะครับของเราจะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับทั้ง ห้า ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับสำหรับท่านที่จะเข้าไปดูข้อมูลนะครับที่แปลเป็นภาษาไทยนะก็เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์นะครับชื่อ RC Scale Thailand นะครับก็จะแปลไว้หมดแล้วแล้วก็ท่านที่สนใจสินค้านะครับว่าไม่ว่ารุ่นไหนยังไงนะครับก็ ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็คือ เอช ดี Alien นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่ามัน add ไม่ได้ก็เป็น ไลน์ แอดก็ได้นะครับ ไลน์ แอดก็เขียน แอดนะครับแล้วก็ RC Scale Thailand นะครับก็ add ได้นะครับหรือว่า Inbox มาในเพจ Facebook ก็ชื่อว่า RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะส่งรายละเอียดเพิ่มให้นะครับสำหรับท่านที่ อยากจะมี รู้ข้อมูลสินค้า รุ่นต่างๆนะครับก็ติดต่อทางนั้นได้เลยนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับผมเอครับสวัสดีครับ